เมื่อคืนก็ใส่ชุดนี้หลวงพี่อาบน้ำหรือยังก็ต้องถามก่อนว่าที่บ้านโยมมีเครื่องซักผ้าไหมไม่ต้องมาบูลลี่จีวรอาตมานะฮะ อย่ามูลี่นะใครมูลี่อาตมาบล็อกนะฮะอย่ามูลี่ให้มัดผมจะโอนให้พันห้าอาตมาก็เลยคอมเมนต์กลับว่าอย่าติดนิสัยใช้เงินซื้อทุกอย่างจนเคยตัวนะฮะ <laughs> อย่าไปพยายามทำอะไรที่มันไม่มีจุดหมายรออยู่อย่าไปอยากถูกหวยอย่าคิดว่าจะเป็นเศรษฐีเพราะการถูกหวยซื้อทุกเลขยกเว้นเลขที่มันออกหวังจะรวยกับสามตัวเย็นนี้ก็กินสามแม่ครัวไปก่อนก็แล้วกัน <laughs> มื้อเย็นนี้เมนูอะไรดีนะก็ไล่ๆไปนะฮะรอหมูกระทะไปด้วยนะฮะ อย่าโพสต์โพยหวยลงเฟซ <laughs> ตำรวจจะจับลองจดไว้นะที่ซื้อหวยแต่ละงวดเนี่ยจดไว้แล้วลองบวกลบคูณหารดูว่าไอ้ที่ถูกกับไอ้ที่เสียเนี่ยมันคุ้มกันไหม <laughs> มีคนบอกว่าเริ่มเทศตอนไหนก็เทศอยู่นะฮะ inbox มาทวงให้อาตมาไลฟ์ <laughs> โยมจะเอาความเหงาของโยมมาลงกับอาตมาไม่ได้ไอ้พวกที่ถามคนอื่นว่าอาบน้ำหรือยังเนี่ยคือสภาพตัวมันเองไม่ค่อยอาบน้ำแล้วมันก็คิดว่าคนอื่นจะไม่อาบน้ำเหมือนมัน <laughs> มีคนบอกว่าจะเอาหวีมาถวายก็แนะนำให้เก็บไว้ใช้กับตัวเองนะฮะเดี๋ยวชีวิตไม่มีอะไรจะหวีนะ <laughs> ถ้าโยมบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้โอนมาให้อาตมาสิโยม <laughs> ชีวิตพังไปยืมตังเขาเอาอย่าบอกว่ายืมคำว่ายืมไม่มีอยู่จริงนะของนอกกายนะโยมไม่ตายก็หาใหม่ได้แต่ก่อนเพจอาตมามันเป็นเพจธรรมะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นที่ศูนย์รวมคนบาปไปแล้วนะพระมหาไพรวัลย์นับถือศาสนาอะไรโยมประสาทหรือเปล่าเอาเวลาที่ไหนไปทำวัดสวดมนต์พระที่ไหนสวดมนต์ยี่สิบสี่ชั่วโมงทำตัวไม่เหมาะสมต่อไปใครจะใส่บาตรถามก่อนมันเคยใส่บาตรหรือเปล่านี่สามทุ่มครึ่งแล้วยังไม่นอนแล้วจะไปตื่นตอนไหนถ้าหลวงพี่ไม่เป็นพระหลวงพี่จะเป็นอะไร <laughs> ถามเพื่ออะไรบางคนไปวัดเนี่ยทำบุญยี่สิบบาทอธิษฐานสองชั่วโมงอ่ะ <laughs> ไม่ได้ บวชได้เก้าวันแต่ว่าสึกเสียก่อนเพราะว่าคิดถึงวิกที่บ้านถ้าคุณอยากได้สามีที่นิสัยดีน่ารักซื่อสัตย์จริงใจนิสัยดีนั่นแสดงว่าคุณไม่ได้อยากได้สามีแต่คุณอยากได้หมา <laughs> ถ้าอยากได้อะไรที่มันดีกันเนี่ยซื้อหมามาเลี้ยงเถอะโยม <laughs> ถ้าอาตมารู้เรื่องชีวิตคู่ดีอาตมาคงไม่อยู่เป็นพระจนถึงทุกวันนี้นะฮะ <laughs> อายุยี่สิบห้าควรจะมีเนื้อคู่ได้ได้ยัง <laughs> สิ่งที่ควรมีในตอนนี้ก็คือมีชีวิตให้รอดก่อนนะ